โอเคทุกคนตอนนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะครับ มีเซอร์ไพรส์วันเกิดได้ครับ
หลับตา หลับตาไว้ก่อนหลับตาไว้ก่อนอย่าเพิ่งลืมนะ
ดูนะครับทุกคนดูบรรยากาศนี่
ไม่ลืมนะคะไม่ลืม
หนู เข้าไปตรงนี้เข้าไป
ไม่ลืมตา นะคะไม่ลืมตา Happy birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แค่ดีวะ อธิษฐานก่อน ไอ้รอบหนึ่งถือด้วยกันถือด้วยกันถือด้วยกันตาถือถือด้วยกันมาถือด้วยกันไหนมาถือด้วยกันลูกมา ถือด้วยกันถือด้วยกัน ถือให้เพื่อน
ด้วย ผมบอกเอง เช็คกูไหม
ตรงกลาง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 
เหนื่อยไหน
โอ้โห
ในไปน้ำกู
นะคะวันนี้นะคะ
มาช่วยกันมาด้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 วยกันพอแล้วพอลูกให้พี่ต้าถือคนเดียวหนูเข้าไปข้างหลัง
แล้วของเราพอดีนะคะ
ถืออัน
ก็เลยร่วมกันฉลองวันเกิดให้พี่ตาซะเลย
พี่เข้าไปข้างหลัง ด้านเข้าวงเข้าวงให้ต้าอยู่ตรงกลาง
นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญนักเรียนในดัง ค่ะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดน้องต้านะคะคุณครูก็ขอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเด็กดีเป็นที่รักของทุกคนนะคะ
ก็ คุณครูประจำชั้นนะครับก็ต้าก็เป็นแบบอย่างที่ดีของน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยความจิตอาสาช่วยงานนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่พูดง่าย นะครับก็ได้เป็นกัปตันทีมนะครับฟุตบอลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้าก็จะเป็นแบบอย่างให้น้องๆได้ปฏิบัติตามนะครับขอให้ต้ารักษาคุณงามความดีแบบอย่างแบบนี้เป็นไอดอลให้น้องๆต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ปรบมือนะครับอวยพรอธิษฐานแล้วก็เป่าเทียนเลย ก็ชื่นชมผู้ปกครองด้วยนะครับที่สอนลูกๆหลานๆมาดีทุกคนเลยนะครับ ค่าเค้ก ให้หลังไมค์นะครับค่าเค้กหลังไมค์
วันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหนจะขอรักเธอไม่เปลี่ยนไป ขอบคุณโลกนี้ที่กำหนดเรื่องราวให้เรามาได้พบ
วันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหน ฉันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนไป วันนี้พรุ่งนี้ตลอดไป จะมีแต่รักเธอมากกว่าเดิม รักเธอมากกว่าเดิม วันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหน ฉันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนไป วันนี้พรุ่งนี้ตลอดไป จะมีแต่รักเธอมากกว่าเดิม